คดีถึงที่สุดแล้วคือพูดง่ายว่าจบละจบขั้นตอนละ
ครับ
ทำอะไรไม่ได้ละนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสัญญาจ้างว่าความนะครับในกรณีที่เรามีทนายความที่เราจ้างนะครับไม่ใช่ทนายที่
นะฮะ ครับ
ศาลตั้งให้หรือทนายขอแรงนะครับ
นั่นก็เรียกทนายขอแรง
ครับ
ถ้าทนายขอแรงนี่ไม่ต้องจ้าง นะฮะ
ไม่ต้องจ้างนะครับเพราะว่าก็สามารถเบิกค่าใช้จ่าย
ไม่ต้องจ้าง เป็นเบิกเงินรางวัลจากศาลได้
จาก ครับ
นะฮะ
จากศาลได้อยู่แล้วนะครับ
ครับ ก็เราไม่ต้องจ่ายตัวจำเลยเนี่ยไม่ต้องจ่ายให้กับทนายขอแรง
ครับ
นะฮะแต่ถ้าไม่ได้ใช้ทนายขอแรงใช้ทนายที่ว่าจ้างก็ต้องเอาสัญญา
สัญญาจ้าง
ว่าจ้างทนายความ
สัญญาจ้างว่าความนะครับ
ที่เราจ่ายค่าจ้างเข้าไป
แล้วก็เอกสารอื่นก็คือสำเนาบัตรประชาชนของเรานะครับ
ครับ ครับ
ทะเบียนบ้านนะครับ
อืม
ใบเปลี่ยนชื่อ นะครับหนังสือมอบอำนาจนะครับสมมุติว่ามีการรักษาพยาบาลเจ็บป่วยก็เอาใบเสร็จค่ารักษาพยาบาลนะครับ
อืม
หรือไม่ก็ หลักฐานในการประกอบอาชีพ
ครับ
เช่นเราประกอบอาชีพอะไรอยู่ก่อนถูก
อืม
คุมขังนะครับ
มีรายได้เท่าไหร่
มีได้เท่าไหร่แล้วก็เอาเอกสารประกอบกับอาชีพของเรามาแสดง
ครับ มายื่น
มายื่นเพื่อจะเป็นหลักฐานในการพิจารณาว่า ก่อนที่เราจะถูกคุมขังเนี่ยเรามีรายได้อาจจะเฉลี่ยวันละเท่าไหร่
อืม
นะครับ
นั่น สิ่งต่างๆเหล่านี้ มันต้องยื่นภายในระยะเวลาของ กฎหมายกำหนดด้วย
ครับ
นะครับ ยื่น อันในการขอรับค่าทดแทนเนี่ยต้องยื่นภายใน1ปี
ครับ
นับแต่ที่ศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุด
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าถึงที่สุดวันนี้ของปีหน้าก็คือหมดระยะเวลาการยื่น
ถ้าไม่ยื่นภายใน1ปีนะครับ
ก็เรียบร้อยอด
ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินทดแทนตรงนี้นะครับ
ครับ นะฮะ
ครับเมื่อกี้เราพูดของจำเลยไปแล้ว
ของจำเลยฮะ
ทีนี้ในส่วนของผู้เสียหาย
อืม
กฎหมายเรื่องนี้นะครับพระราชบัญญัติ
ครับ
เกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือเกี่ยวกับเงินทดแทนของจำเลยแล้วก็ยังมีผู้เสียหายในคดีอาญาด้วย
ครับเพราะว่าในคดีอาญาเนี่ยมันมีทั้งคนที่ตกเป็นจำเลย
ครับ
คนที่ตกเป็นจำเลยนี่คือผู้ที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิด
อืม
ใช่ไหมฮะแต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็มีผู้เสียหาย
ครับ
คือคำว่าผู้เสียหายก็หมายความว่าผู้ที่ได้รับความ เสียหายอันเกิดจากการกระทำของ
ครับ
ตัวผู้ต้องหาหรือจำเลยนั้น
ครับ
นะฮะ ผู้ที่ได้รับความเสียหายก็มีสิทธิ์ที่จะ ยื่นขอรับค่าทดแทน
ยื่นขอรับ
เช่นกัน
ได้ ครับอาจจะเหมือนกันคือกรณีที่ เราได้รับความเสียหายอะไรนะครับเช่นเราถูก
ครับ
ทำร้ายนะครับก็ต้องมีการไปพบแพทย์นะครับมีใบแพทย์นะครับหรือเอกสารเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลต่างๆนะครับ
ครับ ครับ อืม อ่า
ก็ต้องยื่น รวบรวมไปแล้วก็ต้องยื่นต่อ เจ้าหน้าที่ภายใน1ปีเช่นกันนะครับ
ก็กับสำนักงานยุติธรรมเนี่ยนะ
ครับแต่นับจากเกิดเหตุนะครับนับจากเกิดเหตุ
ครับภายใน1ปี
ครับ
คือถ้าเป็นในกรณีของผู้เสียหายไปยื่นขอรับเงินค่าทดแทนเนี่ยต้องไปยื่นภายใน1ปีนับแต่วันที่เกิดเหตุ นะฮะแต่ถ้าเป็นในกรณีของจำเลยเนี่ย
ครับ จำเลย
ต้องยื่นภายใน1ปีเหมือนกันแต่นับจากวันที่
คดี ถึ
ศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุด
งที่สุดแล้ว ครับ
นะฮะ ส่วนในของเรื่องของผู้เสียหายที่ไปยื่นเนี่ยก็ต้องเอาหลักฐานการ
คือผู้เสียหายเนี่ยไม่จำเป็นต้องรอให้คดีถึงที่สุดนะครับเพราะว่าผู้เสียหายเนี่ยถ้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ครับ ครับ
ในการทำความผิดนะครับเป็นผู้เสียหายที่แท้จริงเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ไม่ต้องรอนะครับถ้าเป็นผู้เสียหายที่แท้จริงก็สามารถไปยื่นได้เลยนับแต่เกิดเหตุ
อืม อืม
ไม่ต้อง ไปดูว่า จำเลยในคดี นั้นเนี่ยนะครับ
จะ ถูกลงโทษไหมอะไรเงี้ย
จะถูกลงโทษหรือไม่ถูกลงโทษนะครับไม่เกี่ยวนะครับ
ไม่เกี่ยวนะฮะ
แต่ในส่วนของจำเลยเนี่ยต้องรอครับต้องรอ
ต้องรอให้ศาลพิพากษาก่อน
พิพากษาก่อนเพื่อพิสูจน์ว่าตนเองเนี่ยไม่มีความผิด
ใช่
นะครับถึงจะมารับเงินตรงนี้ได้
นะฮะ ครับ
นะครับ
ในเรื่องค่าเสียหายของผู้เสียหายเนี่ยก็ได้ทุกอย่างนะฮะในเรื่องชีวิตร่างกายจิตใจ
ครับ
ได้หมดนะฮะอย่างเช่นถูกทำร้ายร่างกายตาบอดไปข้างหนึ่ง
ครับ
ก็สามารถ ได้เหมือนกัน
ได้ทุกอย่างนะครับ ไม่สามารถทำงานได้ก็ได้นะครับค่ารักษาพยาบาลค่า
นะฮะ
เจ็บป่วยอะไรต่างๆนะครับ
ครับ ถูกข่มขืนกระทำชำเรา ก็ได้
ก็ได้นะครับ
นะฮะซึ่งมันอาจจะเป็นตีค่าเป็นตัวเงินมาเนี่ย มันก็ลำบากมันไม่ได้นะฮะแต่
คือ ต้องคือเรา
ครับ
จะใช้คำว่าในกรณีที่เกิดความเสียหายแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
จะใช้คำว่า ทดแทนเนี่ยไม่ได้
อือฮึเพราะมันทดแทนกันไม่ได้
เพราะมันทดแทนไม่ได้ต้องใช้คำว่าเยียวยา
อืม ครับ
นะครับเยียวยาคือ
อืม
ตามสภาพ เท่าที่จะช่วยเหลือกันได้นะครับ
<laughs> ครับ น่าก็นี่คือเรื่องดีๆนะฮะ
ครับ
สำนักงานยุติธรรมจังหวัดเขาก็มีอยู่ทุกจังหวัดนะฮะเอาไว้ว่างๆเราไปเรียนเชิญเจ้าหน้าที่
ครับ ครับ
ของสำนักงานยุติธรรมจังหวัดเนี่ย
นะครับ
มาเป็นแขกรับเชิญของเรา
มาประชาสัมพันธ์ได้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่อง
นะฮะ
ส่วนรวมนะครับแล้วก็เกี่ยวข้อง
ครับ
กับสังคมโดยตรงนะครับ
ครับ นะฮะก็ขอโอกาสเรียนเชิญไว้ณที่นี้เลยนะฮะถ้ามีโอกาสเราก็จะไปเรียนเชิญมาออกรายการของเรา
อืม ครับ
นะฮะเพื่อที่จะมาให้ ท่านผู้ฟังเนี่ยได้รับทราบในเรื่องเหล่านี้ซึ่งบางท่านเนี่ย ตกเป็นผู้ต้องหาตกเป็นจำเลย
ครับ
ต้องไปอยู่ในเรือนจำเป็นปีๆออกมา เอ๊ะทำยังไง ไม่รู้จะทำยังไง
ออกมา กลับบ้านไม่ถูก
กลับบ้านไม่ถูก
ครับ
ทางเทิงเปลี่ยนไปหมดแล้ว กลับไปถึงบ้าน อยู่ในเรือนจำเป็นปีๆ ไม่ได้ค่าตอบแทนไม่ได้ค่าเสียหายอะไรเลยต่างๆเหล่านี้นะฮะ
ครับ
มันเสียความรู้สึก
อืม
นะฮะมันทำให้กระบวนการต่างๆที่เรา ทำมาเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะฮะทางรัฐเขาก็เลยออก
ออกพระราชบัญญัติตัวนี้มานะครับเพื่อเยียวยาพูดง่ายครับเพื่อเยียวยา
ตัวนี้ ครับ กับผู้ที่ได้รับความเสียหายตรงนี้
ครับ
นะฮะ ต่อไป
ครับ
นะฮะเราไปอีกสักเรื่องหนึ่งดีกว่า
ครับวันนี้มีเรื่องอะไรครับที่
นะฮะ
เห็นว่าค้างไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับที่ท่านผู้ฟังถามไว้
ครับ ครับ
เรื่องอะไรครับเรื่องเช่าเรื่องอะไรใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ คืออย่างนี้ครับทนายเอ็กซ์มันมีท่านผู้ฟังเนี่ยเขาถามมาว่า
ครับ
เขาไปทำสัญญาเช่า
อืม
ที่ดินเนี่ย
ครับ
นะฮะแปลงหนึ่ง
ครับ
กับ ผู้ชายคนหนึ่ง
ครับ
นะฮะ ปรากฏ
คือเดี๋ยวเราอธิบายนิดนึงว่าการทำสัญญาเช่าเนี่ยนะครับคือตามกฎหมายเนี่ยต้องทำเป็นหนังสือ
ครับ ครับ
ต้องทำเป็นหนังสือ
ครับ
ซึ่งถ้าไม่เกิน3ปีเนี่ย
ครับ
สามารถทำกันเองได้
ทำกันเองได้
แล้วก็สามารถบังคับกันได้
ใช่
แต่ถ้าเกิน3ปีเนี่ยนะครับ
ครับผม
ต้องจดทะเบียน ต่อเจ้าพนักงานต่อเจ้าหน้าที่นะครับ
ก็คือต้องไปสำนักงานที่ดิน
ต้องไปที่สำนักงานที่ดินมีการจดทะเบียนกันไว้
ใช่
ว่าที่ดินแปลงนี้ ได้มีนายนี้นางนี้เป็นผู้เช่า
ครับ
กี่ปีก็ได้30ปี10ปีก็ได้นะครับแล้วก็จะมีการเรียกเก็บ ค่าธรรมเนียมในการทำสัญญาเช่า
ใช่
ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะ100% นะครับของสัญญาเช่า
อืม ครับ
นะครับคำนวณไปจนถึง ล่วงหน้าเลย
ครับ
นะครับ
30-40 ปีว่าไป
ครับ
นะฮะ คือท่านผู้ฟังอย่าคิดว่าทำกันไม่ได้ทำได้นะฮะ
ทำได้ครับ
30-40 ปีทำได้นะฮะแต่ถ้าไม่เกิน3
ครับ
ปีทำกันเองได้
แต่ถ้าไม่เกิน3ปีเนี่ยนะครับทำเองได้เซ็นกันเองได้เลยนะครับแต่ต้องทำเป็นหนังสือนะครับ
ครับ ครับ ทำเป็นหนังสือ
ทำเป็นหนังสือต้องมีหลักฐานนะครับเป็นเอกสาร
ก็ ครับ
แต่ถ้า3ปีแล้วทำกัน สมมติทำกัน5ปีทำกันเองทำ5ปีหรือ10ปีก็แล้วแต่
ครับทำกันเอง
ทำกันเอง
ไม่ได้ไปจดทะเบียน
ไม่จดทะเบียน
ครับ
มันก็บอกจริงๆก็บังคับได้แค่3ปี
มีผลบังคับแค่ 3 ปี
นะครับ
นะฮะ
ยกเว้นว่าผู้ให้เช่าเนี่ยก็ยินยอมให้เช่าต่อนะครับ
อันนั้นก็ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
แต่เป็นการหลบเลี่ยงภาษีเขาเรียกอะไรนะ ภาษีไหม ที่ต้องจ่ายให้กับทางรัฐเพราะรัฐจัดเก็บตาม
ครับจริงๆ ผู้ให้เช่าเนี่ยนะครับ
ครับ
เขาก็มีหน้าที่เสียภาษีที่ดินอยู่แล้วนะครับเจ้าของที่ดิน
เสียภาษี ครับ
นะครับ
คือประเด็นตรงข้อคำถามของท่านผู้ฟังท่านนี้นะฮะก็ปรากฏว่า
ครับ เขาถามว่า
อันนี้เนี่ยไม่ได้ไปจดทะเบียนครับเพราะว่า เขาเช่ากันไม่ถึง3 ปี นะฮะเช่ากันปีปีต่อปี
ครับ
นะฮะเขาก็ทำสัญญาเช่ามานะฮะกับผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ ทำสัญญาเช่ากัน1ปีปรากฏว่าหลังจากที่
ครับ
ทำสัญญาเช่าไปได้ประมาณ 3-4 เดือนครับ
ครับ
นะฮะก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง
ครับ
มาบอกว่าไอ้ที่ดินแปลงเนี้ย เป็นของเขา
เป็นของเขาหมายถึงว่า มีชื่อเขาเป็นเจ้าของ
เขาบอกว่าเป็นของเขา
อ่าครับ
นะฮะ ต้องการที่จะขับไล่เราออกจาก
อืม
ที่ดินแปลงนี้
ครับ
ทีนี้ ก็ ทาง ผู้ที่ถามเนี่ย
ครับ
นะฮะก็หยิบโฉนดที่ดินขึ้นมาบอกเอ้าไม่ใช่เนี่ยเป็นของนายก
อ่า อืม
นายกนี่เป็นคนให้ผมเช่า
ครับ
เป็นของนายกนี่นายกให้ผมเช่าแล้ว
อืม
คุณจะมาไล่ผมได้ยังไงปรากฏว่าผู้หญิงท่านนี้ฮะเป็นภรรยาโดยชอบโดยกฎหมายของนายกไก่
อืม ครับ
เป็นภรรยาโดยชอบโดยกฎหมายของนายกไก่เพราะนั้นเขาอ้างสิทธิ์ว่าเขาเป็นภรรยาโดยชอบโดยกฎหมายเนี่ยการที่นายกไก่เนี่ยเอาที่ดินแปลงเนี้ยมาให้เราเช่าเนี่ย
อืม ครับ ครับ
เป็นการไม่ชอบ
อืม
จึง ต้องการที่จะไล่เราออกจากที่ดินอย่างนี้เนี่ย
อย่างนี้ทำได้ไหม
ทำได้ไหม
อืม
เนี่ยนะฮะ
นะครับ
เป็นยังไงครับทำได้ไหมฮะทนาย
นั่นนะฮะผมก็ว่าอยู่ผมก็นึกอยู่ในว่ามันทำได้ไหมนะครับ
เอ็ก ผมถามมาตั้งเยอะแล้วคุณตอบ <laughs> นะฮะ
คือผมมองว่าการที่
ครับ
ฝ่ายชายใช่ไหมฮะเอาที่ดินไปให้เช่าเนี่ยนะครับซึ่งจริงๆมันก็มีอยู่ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
ครับ ครับ ครับ
ในเรื่องของการทำนิติกรรม นะครับ
คือ
ซึ่งก็น่าจะต้องได้รับความยินยอมจากคู่สมรส
ยังไง ครับ
ก็เหมือน เอาที่ดินไปจำนองหรืออะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
ก็ต้องได้ความยินยอมเหมือนกัน
คือ กฎหมายเขาบอกว่าการจัดการทรัพย์สินต่างๆของสามีภรรยาในประเด็นเรื่องการก่อให้เกิดภาระติดพัน
ครับ ครับ
เช่นการให้เช่าจะต้องได้รับความยินยอมจากสามีภรรยาร่วมกัน
อืม
ในกรณีนี้เนี่ยผมมองว่าตัวภรรยานี่ไม่ได้ยินยอม
เมื่อไม่ได้ยินยอม
ครับ สัญญาเช่าก็ไม่สมบูรณ์
เป็นโมฆียะ นะ
ไม่ผูกพันตัวภรรยา
ครับ
<laughs> เราก็ต้องเตรียมตัว
คือโมฆียะเนี่ยหมายความว่า
ครับ
สามารถคือยังสมบูรณ์เท่าที่ ยังคงสภาพอยู่ แต่ถ้า อีกฝ่ายหนึ่งที่เขามีอำนาจตามกฎหมายซึ่งภรรยาเนี่ยถ้าเขาไม่ได้ยินยอมด้วยถ้าเขาอ้างเรื่องนี้นะครับเขาก็สามารถที่จะบอกเลิกได้
ครับ
ไม่เหมือนคำว่าโมฆะนะครับ
ไม่เหมือน
ถ้าคำว่าโมฆะนี่คือ ทำยังไงก็ไม่มีผลทางกฎหมายครับ
อย่างเช่น
ก็คือ ศูนย์ไปเลยเสียไปเลย
เสียไปเลยตั้งแต่เป็นโมฆะ
ครับ เช่นทำสัญญาซื้อขายที่ดินกันเองนะครับคือกฎหมายบอกว่า ต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ถ้าเราไปซื้อขายกันเองนะครับ
ใช่
ไม่ได้จดทะเบียน
อือฮึ
ให้ถูกต้อง
ครับ
ก็เป็นโมฆะ
เป็นโมฆะ
เพราะว่ากฎหมายบัญญัติไว้ชัดเจนนะครับ ยกเว้นว่า ทำเป็นสัญญาจะซื้อจะขาย
อาจจะซื้อจะขายนี่ทำกันเองได้
อันนี้ทำได้เพราะว่ายังไม่มีการจดทะเบียนการซื้อขาย
ครับ
นะครับ
ก็วางมัดจำกันไป
ได้อย่างนั้นได้
อย่างนั้นได้แต่ถ้าเป็นในกรณีซื้อขายกันเลยเนี่ย
ไม่ได้
ไม่ได้ทำไม่ได้
ครับต้องจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับ
นะฮะ นี่ทีนี้ ท่านผู้ฟังคนนี้เนี่ย <laughs> ก็ต้อง พยายามผมถ้าจะให้แนะนำนะ
ครับ
ก็ต้องไปคุยกับตัวภรรยาของผู้ให้เช่าเนี่ยนะเพราะเราไปเช่ามาโดยที่เขาไม่ได้ยินยอม
อืม ครับ
นะฮะก็ต้อง พยายามไกล่เกลี่ย นะฮะอาจจะต้องให้ ค่าเช่าเพิ่มอะไรต่างๆจากให้กับภรรยาเขาไป
อืม ครับ
นะฮะแต่ถ้าในกรณีถ้ามันเช่าเกิน3ปีแล้วไปจดทะเบียนต่อสำนักงานที่ดินเนี่ย อันนั้นเนี่ยทางสำนักงานที่ดินเขาจะต้องให้ นำภรรยาเนี่ย
มายินยอมด้วย
มายินยอมด้วยเลย
ครับ
แต่ในกรณีนี้เขาเช่ากันไม่ถึง3ปีเขาก็เลยทำสัญญาเช่ากันเอง
อืม ก็คิดว่าไม่มีปัญหาอะไร
ครับ ไม่คิดว่ามีปัญหาคือเขาบางทีเขาอาจจะคุยกันแล้วแต่ปรากฏว่าตอนหลังก็คืออาจจะทะเลาะกันนะฮะ
นะครับ ครับ อาจจะเป็นกรณีนี้ก็ได้นะครับคือ ฝ่ายชายอาจจะฝ่ายผู้เช่าฝ่ายผู้ให้เช่า
ครับ
ต้องการจะใช้ที่ดินก็ได้ <laughs> ก็เลยวางแผน
<laughs> นี่
ให้ภรรยาเนี่ย
คิดแบบทนายนะเนี่ย
ไปโวยวายนะครับเพื่อต้องการที่จะ เอาที่ดินคืน
เอาที่ดินคือ
หรือไม่ก็เรียกราคาเช่าค่าเช่าให้มันสูงขึ้น
ครับแต่เราก็สามารถผมว่าน่าจะเรียกค่าเสียหายจากตัวสามีได้นะเพราะคุณเอาที่ดินที่ไม่ใช่กรรมสิทธิ์ของคุณคนเดียวเนี่ย
ครับ อืม
มาให้เราเช่าโดยที่ทำให้เราเสียหายเกิดเราลงทุนอะไรไปแล้วเนี่ย
ครับ
ปลูกสับปะรดอะไรลงไปเนี่ยนะฮะ
ก็อาจจะมีการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายได้
เรียกค่าเสียหาย
อาจจะเป็นฟ้องฐานลาภมิควรได้หรืออะไรนะครับ
นะฮะ อะไร ต้อง
ต้องไปว่ากัน
มา ว่ากัน
ครับ
นะฮะในประเด็นนั้นนะฮะทีนี้ในทางกลับกันทนาย
ครับ
เอก
ครับ
ถ้าหากว่าสมมุติว่า อันนี้เรื่องเมื่อกี้จบไปแล้วนะพับไปแล้ว
ครับ
<laughs> ถ้าสามีภรรยาเนี่ยนะฮะปรากฏว่าตัวสามีเนี่ย
ครับ
ไปกู้เงินอ่ะ
อืม
ทีนี้ไอ้เมื่อกี้เนี่ยมาให้เขาเช่าเอาที่ดินเนี่ย
ครับ
ที่เป็นของภรรยาด้วยเนี่ย
อืมอืม
เป็นสินสมรสเนี่ย
ครับ
เอามาให้เขาเช่าโดยไม่บอกภรรยา
ครับ อืม
ภรรยามาตามคืนทีหลังนี่ตามคืนได้
อืม
อ่ะทีนี้ในกรณีสามีเนี่ย ไปกู้เงิน
ครับ
แต่ก็ไม่บอกภรรยา
อืม
ใช่ไหมไม่บอกภรรยาไปกู้เงินมาสัก100,000 บาท
เมื่อกี้ได้ทีนี้อันนี้จะเสียละ
อ่ะ อันนี้ <laughs> จะเสียเนี่ยเป็นยังไง
<laughs> อันนี้จะเสียละ
นะไปกู้เงินแล้วก็ไม่บอกภรรยา
อืม
ปรากฏว่า ภรรยาไม่ทราบ
ไม่ทราบ
ไอ้เจ้าของเงินเนี่ย
ภรรยาจะไปบอกได้ไหมว่า
ครับ
ไปกู้เงินเนี่ยการกู้เงินเนี่ยไม่สมบูรณ์
ไม่สมบูรณ์
ไม่ <laughs> ไปบอกเลิก
เป็น
ไปบอกเลิกสัญญาว่าเนี่ยโอ้ยเขาไม่ได้ยินยอมให้กู้
เขาไม่ยินยอมด้วย
อ่า เนี่ย
ว่า ไอ้สัญญานี้เป็น
อันนี้คือในกรณีที่กู้กันเองนะครับกู้กันเองระหว่างบุคคล
ครับ ครับ
นะครับ เนี่ยได้ไหมอืม
ภรรยาไปบอกเลยโอ้ยฟังจากเราแล้วไง
ครับ
ภรรยาไม่ได้ยินยอมด้วย